น้องสามเดือนนะคะถ่ายสีเขียวมีมูกนะคะเนาะนมแม่ล้วนต้องดูแลยังไง จริง ๆ จะต้องบอกว่าเด็กนมแม่ค่ะคือถ่ายเขียว จริง ๆ ก็สามารถที่จะเจอได้นะเพราะว่าในนมแม่ก็จะมีแบบธาตุเหล็กใช่ไหมคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าคุณแม่ต้องไปเช็คด้วยว่าอาหารที่คุณแม่กินนะคะมีแบบสารสีเขียวเยอะไหมเช่นชาเขียวผักใบเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเออแล้วก็ถ้าสมมุติว่าลูกเราหาได้กินแต่นมแม่ส่วนหน้านมแม่ส่วนหน้าคือแบบดูดเต้าแป๊บๆหรือว่าปั๊มนมให้ลูกกินแต่ว่าแบบปั๊มแป๊บเดียวอะไรเงี้ยลูกที่ได้ก็คือนมเนี่ยจะได้เป็นแต่นมแม่ส่วนหน้า ถ้านมแม่ส่วนหน้าน้องก็จะแบบถ่ายเขียวได้อ่านะคะถ่ายเป็นน้ำได้นะคะมีมูกปนๆแบบเคลือบๆนิดนึงได้นะคะเนาะอ่ะถ้าสมมติว่าลูกถ่ายเขียวมีมูกนะคะเนาะแต่น้องค่ะอาการดูปกติดีนะคะ ท้องไม่อืดนะคะ กินนมได้นะคะ สบายดีนะคะ ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไร
ถ้าคุณแม่เจอว่าลูกถ่ายเขียวเป็นมูกนะคะถ่ายบ่อยถ่ายเป็นน้ำนะคะ คุณแม่แก้โดยการที่ให้ลูกค่ะดูดนมแม่ให้นานขึ้น ดูดนมแม่ให้ถึงนมแม่ส่วนหลังนะคะ ก็จะช่วยทำให้ลูกค่ะได้นมแม่ถึงนมแม่ส่วนหลัง ลูกก็จะถ่ายเป็นเนื้อสีเหลืองแล้วก็ดีขึ้นเองค่ะ
ถ้าสมมุติว่าลูกของคุณแม่ค่ะถ่ายเขียวใช่ไหมคะเนาะแล้วก็แบบมีความมีมูกแล้วก็แบบท้องอืดโตตึงนะคะอ้วกแหวะนะคะ ไม่สุขสบายร้องไห้โยเยอันนี้อย่างหลังนะคะ อาจจะต้องแบบพาน้องไปตรวจนิดนึงนะคะ ว่าแบบเอ๊ะอะไรก่อนคือลำไส้อะไรยังไงก่อนนะคะเนาะคุณแม่